สวัสดีครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์หมอเซียวพบกับผมอีกคือเก่านะครับผมกับสองอีสานวิเคราะห์บอลนะครับมื้อนี้ผมจะมาวิเคราะห์4ทีมสุดท้ายที่เข้ารอบรองชนะเลิศนี้มาได้นะครับผมก่อนสิไปฟังครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องกดแจ้งเตือนมาเลยนะครับหรือใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP ครับก็แอดไลน์กันมาได้เลยครับ SAN ครับผม365พี่น้อง เอาละครับผม ในรอบ8ทีมที่ผ่านมาครับเดือดกันทุกคู่อีนะครับพี่น้องเฮาก็เห็นทั้งผู้ชนะครับผู้แพ้แล้วก็เห็นทั้งน้ำตาและรอยยิ้มของนักเตะหลายๆคนนะครับที่มาล่าฝันในถ้วยฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับผม ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยครับผมสิเหลืออยู่4ทีมนะครับพี่น้องทีมแรกครับเป็นทางของโครเอเชียนะครับผมโครเอเชียนี่นัดก่อนพ้อมากับบราซิลนะครับทางโครเอเชียนี่เป็นรองกับบราซิลอยู่หลายเติบพี่น้องถือว่าแบบขุมกำลังนักเตะหรือระบบทีมเป็นรองทางของบราซิลอยู่หลายเติบเลยครับผมก่อนเตะนะครับพี่น้อง โดนยิงน้ำในนาทีที่แบบว่า เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายครับต่อเวลาพิเศษกันไปถึงแบบว่า ต้องทดเวลาพิเศษกันไปอีกครับถึงยิงในนาทีที่105นะครับพี่น้องโดยเนม่านะครับใครเห็นก็คงคิดว่าจบแล้วนะครับตอนนั้นเนาะแต่กับดิ้นครับผมสู้ตายนะไล่ตีเสมอได้ในนาทีที่117นะครับจากบูโน่แพ็คโควิดนะครับพี่น้องเอานั่นก็เฮ็ดให้แฟนบราซิลหายง่วงในทันทีเลยนะครับถือตีเสมอจริงๆนะครับ จนต้องตัดสินกันครับด้วยการดวลจุดโทษนะครับตามเป้าหมายของโครเอเชียครับที่จะลากยาวไปถึงจุดโทษนะครับพี่น้องกับเป็นทางของโครเอเชียครับที่บ่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือไปนะครับในการดวลจุดโทษครั้งนี้ ก็เอาชนะบราซิลไปได้ครับผมแล้วก็ตีตัวเข้ามายืนรอในรอบนี้เป็นทีมแรกนะครับผม ชุดโครเอเชียชุดนี้ครับถือว่าแข็งแกร่งนะครับพี่น้องส้นทีมใหญ่ในทุกทีมเลยล่ะผมว่านะ ถือว่าทีมใหญ่นี่สิประมาทบ่ได้เลยล่ะครับในรอบนี้นะครับ ทีมที่2พี่น้องเป็นทางของฟ้าขาวอาร์เจนตินาครับผมที่มีสตังค์ดังอย่างเมสซี่ครับเป็นหัวใจหลักหัวใจสำคัญนะครับ นัดก่อนครับผมพบกับเนเธอร์แลนด์มานะครับผมยิงนำก่อนได้ 2-0 แล้วครับพี่น้องก็คิดว่าเกมคงบ่ตึงละ ในนาทีที่35ครับผมโมลินาครับยิงเข้าไปนะครับผมให้นำ 1-0 แล้วก็มาในลูกที่2จากเมสซี่นะครับผมในนาทีที่73ไปเห็นกับว่าจบเลยกันนะครับนำตั้ง 2-0 แล้วแต่ยังครับผมเนเธอร์แลนด์ครับยังบ่ยอมตายไงครับพี่น้องไล่ตีไข่แตกมาครับในนาทีที่83นะครับผมจากวูแว็กฮอตนะครับผม ในนาทีบาปอีกครับผมในนาทีที่90บวก11อีกครับคนเดิมครับผม เฮ็ดประตูจากเลนลูกศูนย์นะครับลูกนั้นก็ยิ่งเข้าไปในนาทีที่90บวก11ก็เฮ็ดให้แฟนอาร์เจนตินากลุ่มกำมับคือกันนะครับนัดนั้นตึงเติบ จนต้องได้มาตัดสินกันครับด้วยการดวลจุดโทษนะครับผมแล้วก็เป็นอาร์เจนตินาครับที่แน่นอนกว่านะครับผมมั่นใจกว่ายิ่งเข้าไปนะครับผมก็เลยชนะเข้ารอบมาได้นะครับ นัดต่อไปครับผมโครเอเชียจะพบกับอาร์เจนตินานะครับผมในค่ำคืนวันที่14นะพี่น้องในเวลาตี 2ของบ้านเฮาครับ ใครจะชนะก็คงได้ไปชิงนะครับนัดนี้นะผู้ใดชนะก็คือ2คู่นี้ ระหว่างโครเอเชียกับอาร์เจนนี่ผู้ใดชนะก็คือได้ไปล่อชิงเลยครับพี่น้อง ส่วนทีมต่อไปครับผมเป็นทางของฝรั่งเศสนะครับผมดีกรีแชมป์เก่าครับนัดก่อนนี่ สู้กับอังกฤษได้มั่นครับเลยครับนัดก่อนพบกับอังกฤษมากครับพี่น้องถือว่าอังกฤษก็เป็นทีมติ่งที่จะคว้าแชมป์คือกันนะครับนัดที่แล้วเนาะในรอบก่อนครับสู้กันมาได้สูสีครับเกมนี้เปิดแลกกันบ่ได้หายใจนะครับ สู้กันมั่นอีหลีครับนั่นนะและเป็นทางฝรั่งเศสครับที่เฉือนเอาชนะมันได้2-1นะครับผมได้ประตูจาก กองกลางครับผม ซูอาเมนีนะครับผมกองกลางจากเรอัลมาดริดนะครับผมแล้วก็ในนาทีที่54ครับแฮร์รี่เคนครับยิ่งตีเสมอให้ทางของอังกฤษเป็น1-1นะครับ แล้วครับฝรั่งเศสครับได้ประตูชัยจากชิลูนะครับในนาทีที่78นะครับพี่น้องเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่คุณภาพอีกเกมนึงครับในบอลโลกครั้งนี้นะครับถือว่าสุดยอดเลยครับเบิ้งบงหวังในพี่น้องมั่นอีหลีคู่นี้ผมอยากให้เตะกันอีกรอบนึงผมนะครับผมมักครับม่วนหลายคู่นี้ ส่วนทีมสุดท้ายครับพี่น้องเป็นทางของโมร็อกโกครับผม เป็นทีมมามืดอีหลีครับโมร็อกโกปีนี้นะครับ พวกเขานี่ ระบบยอดเยี่ยมอีหลีครับปีนี้นะและมีนักเตะที่ใจสู้เกินร้อยครับพี่น้อง นัดก่อนครับผมเฉือนชนะทางของโปรตุเกสได้ครับ 1-0 นะพี่น้องได้ประตูชัยจากเอนเนซิลีนะครับผมกองหน้าจากเซบียานะครับผมในนาทีที่42นะครับพี่น้อง แนวรับทางของโมนาโกครับนัดก่อนนะครับที่พบกับโปรตุเกสนี่ แนวรับของโมนาโกนี่จัดการแนวรุกของโปรตุเกสได้อยู่มัดเลยครับผมบ่ได้ดิ้นเลยครับพี่น้องว่าง่ายๆเลย แสดงให้เห็นถึงว่าคุณภาพทีมของพวกเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นมาหลายเติบนะครับพี่น้องที่เขารอบมาได้นี่บ่ได้ว่าเขามาย่างเหรียญฟุกๆเลยครับอันนี้เขามาได้แบบว่าด้วยสภาพนักเตะที่ใจสู้อีหลีกับคุณภาพทีมระบบทีมเขาเจ้าที่พัฒนาขึ้นมาหลายเติบของอีหลีโมนาโกปีนี้เป็นมามืออีหลีครับน่ากลัวอีหลีครับ นัดต่อไปครับผมโมนาโกนี่ต้องพบกับฝรั่งเศสทีมสุดแกร่งครับผมดีแชมป์เก่านี่ในค่ำคืนวันที่15นะครับพี่น้องในเวลาตี 2นะครับของบ้านเฮา ส่วนตัวผมนี่นะครับคิดว่าโครเอเชียนี่จะได้เข้าไปชิงกับฝรั่งเศสครับพี่น้อง แล้วพี่น้องนะครับคิดว่าไผจะได้เข้าไปชิงกันครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม จังไดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ยนะครับผมหรือผู้ใดอยากเข้ากลุ่ม VIP ครับรับที่เด็ดจากผมนะครับพี่น้องก็แอดไลน์เข้ามาเลยครับ SAN พี่น้อง365นะครับผมสุดท้ายนี้แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้เนี่ยนะครับจะได้บ่พลาดคลิปจากช่องทางของเฮา และเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับให้ทีมงานไทยบ้านแบบเฮานะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับผมขอขอบคุณสวัสดีครับ